สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องอีสานกินโปมมาจากพาพี่น้องมากินไส้กรอกอีสานมื้อนี้พี่น้อง ไส้กรอกอีสานคึดอยากจ้าพี่น้อง มีขิงดองพร้อม มีขิงดอง มีบักพริกสด แล้วก็มีผักสลัดกับผักกะหล่ำมากับแกล้มพี่น้อง แล้วก็มีน้ำจิ้มจ้า มาจากพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า ก่อนสิไปกินก็ฝากพี่น้องนำเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานกินโปมนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ มาจากพี่น้องแซ่บๆนำกัน ไส้ โอ้โห ไส้ยาวมาก เอาแบบว่ายาวๆเลยจ้าพี่น้อง มาให้เพิ่นตัด คำแรก คำแรก คำแรกจ้า อืม สุดกับสุดยอดพี่น้อง แล้วก็ขิงดองกะหล่ำมาก ผักขิงดองพี่น้อง อืม ครับอืมไม่ต้องแบบนี้บอกพี่น้อง โอ้ ขอโทษด้วยพี่น้องเลย เสียงไก่อืมคำน้อยโพดครับยังไง คือใส่เนาะพี่น้องอืม อืม ขิงดองแซ่บๆ อืม อีกหนึ่งพวงพี่น้อง อือหือ อืม อืม เจ้าพี่น้อง อืมอืม หมกพริกบ่เผ็ด อืม โอ้ เอาพริกบ่เผ็ดว่าซั่น <laughs> โอ้โห คำหนึ่งพี่น้องเศร้า อืม อร่อยจ้ะ เศร้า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  บักพริกกับขิงเนี่ยอืมเป็นอะไรที่แบบว่า บวกกันดีอีหลี คือจั่งน้ำมันกับอันไฟล่ะพี่น้องเอ้ย จวด เศร้า ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกการติดตามรับชมทุกกำลังแรงใจ ไปพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้อิ่มแล้ว